สวัสดีค่ะ บิ๊กนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเรื่อง is am are not ในความหมายของไม่อยู่นั่นเอง มาดูกันเลยค่ะว่าใช้ยังไง is am are ที่แปลว่าไม่อยู่นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เติมคำว่าไม่ก็คือคำว่า not เข้าไปหลัง is am are ก็เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า is am are จะแปลว่าอยู่ ก็ต่อเมื่อมีคำบอกสถานที่มาด้วยค่ะ เรามาทบทวนกันดูอีกทีนะคะว่าประธานตัวไหนใช้กับอะไรบ้าง ฉันไม่อยู่ ใช้ I am not แล้วก็ตามด้วยคำบอกสถานที่ต่างๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า in on at under ข้างใต้ข้างบนข้างล่างว่าไปเนาะ ต่อมา คุณไม่อยู่ you are not พวกเราไม่อยู่ we are not พวกเขาไม่อยู่ they are not you we they มีหลายคนนะคะ อย่าลืมว่าต้องใช้ are เนาะ ส่วนกลุ่มคนโสดนะคะ he she it คนที่มาคนเดียวทั้งหลายก็ใช้ is not เขาไม่อยู่ he is not เขาผู้หญิง เธอผู้หญิงไม่อยู่ she is not มันไม่อยู่ it is not แล้วก็ตามด้วยคำบอกสถานที่ต่างๆ แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนาะ อย่าลืมนะคะว่าคนคนเดียวเราใช้ is เรามาลองใช้กันดูนะคะ ตัวอย่างฉันอยู่ที่บ้าน ฉันก็ I อยู่ก็ am ที่ at บ้าน home I am at home เห็นไหมคะว่ามีคำบอกสถานที่ก็คือคำว่า at มาด้วย am ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ถ้า am มาคนเดียว I am หมายถึงฉันเป็นเนาะ ถ้าฉันอยู่ต้องมีคำบอกสถานที่ก็เลยเป็น I am at มีคำว่า at บอกสถานที่มาด้วย I am at home ฉันอยู่ที่บ้าน ถ้าทำเป็นไม่อยู่บ้างล่ะทำไง ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่เติมคำว่า not เข้าไปหลัง is am are เท่านั้นเอง จะได้คำว่า ฉันไม่อยู่ที่บ้าน I am not at home จากฉันอยู่ก็คือ I am กลายเป็นฉันไม่อยู่ I am not ง่ายๆเลยนะคะคำว่าไม่อยู่เนาะ ตัวอย่างถัดมา Nancy อยู่บนเครื่องบิน Nancy is on the airplane ถ้า Nancy ไม่อยู่ก็แค่เติมคำว่า not เข้าไปตัวเดียวจบนะคะ Nancy is on จะกลายเป็น Nancy is not on ใช่ไหมคะ อ่ะ Nancy ไม่อยู่บนเครื่องบิน Nancy is not on the airplane ได้แล้วคำง่ายๆ Nancy ไม่อยู่บนเครื่องบิน Nancy เป็นผู้หญิงคนโสดมาคนเดียวใช่ไหมคะ ก็เลยใช้ is not นั่นเอง พวกเขาอยู่ที่นี่ พวกเขาก็ they อยู่ก็ are ที่นี่ here. They are here. คำว่าพวกเขาอยู่ คำว่าอยู่ก็ใช้ are นะคะ ตามด้วยคำบอกสถานที่ก็คือคำว่า here นั่นเอง คำว่า here นะคะ มันจบในตัวอยู่แล้ว เพราะว่า here หมายถึงที่นี่ เป็นทั้งคำบอกสถานที่ แล้วก็เป็นสถานที่ในตัวมันก็คือที่นี่นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่า พวกเขาอยู่ที่นี่ก็คือ they are at here พวกเขาอยู่ที่ที่นี่ ความหมายมันจะซ้ำไปนะคะ here มาตัวเดียวจบเลยค่ะ ถ้าพวกเขาไม่อยู่บ้าง พวกเขาไม่อยู่ที่นี่ They are not here. จะสังเกตนะคะว่าพวกเขาก็คือ they ไม่อยู่ are not here ที่นี่ จบเลยค่ะในประโยคครบทุกตัวนะคะ ได้แล้วคำง่ายๆเลย พวกเขาไม่อยู่ที่นี่ They are not here. อีกตัวอย่างนะคะเพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆว่าคำว่าไม่อยู่ใช้ยังไงนะคะ โรงเรียนอยู่ตรงข้ามกับวัด โรงเรียนก็ a school อยู่ตรงข้าม อยู่ โรงเรียนมีแห่งเดียวใช่ไหมคะ อยู่ก็ใช้ is ตรงข้าม
Opposite to.
วัดก็ a temple. A school is
Opposite to a temple.
โรงเรียนอยู่ตรงข้ามกับวัด เราใช้ a school เพราะว่าโรงเรียนแห่งเดียว แล้วก็วัดแห่งเดียวนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าโรงเรียนไหนวัดไหนเนาะ ก็เลยใช้ a นำหน้านั่นเองเป็น article นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าโรงเรียนไม่อยู่ตรงข้ามกับวัด ก็พูดง่ายๆเลยค่ะ เติมคำว่า not เข้าไปหลัง is am are เนาะ A school is not
Opposite to a temple.
โรงเรียนไม่อยู่ตรงข้ามกับวัด แค่เติมคำว่า not เพิ่มเข้ามา จาก is ที่หมายถึงอยู่กลายเป็น is not ไม่อยู่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สรุปคำว่าไม่อยู่ใช้ง่ายๆก็คือ เติมคำว่า not เข้าไปหลัง is am are แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าไม่อยู่ ต้องมีคำบอกสถานที่ตามมาด้วย ไม่งั้นจะแปลว่าไม่เป็นนะคะ อย่างเช่น เขาไม่อยู่ในห้องพูดง่ายๆเลยก็คือ he is not in the room. จะเห็นว่าคำว่าไม่อยู่ก็คือ is not มีคำว่า in คือคำบอกสถานที่ตามมาด้วยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ จบคลิปแล้ว พอเข้าใจกันไหมคะ ลองพูดลองเอาไปใช้กันบ่อยๆนะคะ จะได้คล่องๆ จะได้ใช้ภาษาอังกฤษเก่งๆเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย